สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ว่าจะไม่ยุ่งแล้วแต่ทนไม่ไหว โดนหักหน้า เจ๊อ๋อทนไม่ไหว ส่งทนาย ตั้งผู้จัดการมรดกทันที หลังถูกญาติเสี่ยเต้ยหักหน้า ภายหลังจากที่มีการจัดงานเผานายสมภารสุวรรณกุล อายุ 41 ปี หรือเสี่ยเต้ย อดีตสามีของนางสาววรรณลีปัญญาใส อายุ 48 ปี หรือเจ๊อ๋อ 90 ล้าน ที่วัดเทพสถิต นิมิตมงคล หรือวัดป่าบ้านคอน จังหวัดอุดรธานี หลังจากนี้จะเป็นการเปิดพินัยกรรมของเสี่ยเต้ย ที่มีการฝากไว้ที่ธนาคาร และติดตามกันดูว่าสุดท้ายสมบัติของเสี่ยเต้ย ใครจะเป็นคนได้ ความคืบหน้าเมื่อวันที่ 28 พย นางวรรณลีหรือเจ๊อ๋อกล่าวว่าขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการให้ทนายความไปยื่นศาลและขอแต่งตั้งให้ตนเองอยู่ในฐานะเป็นแม่บุญธรรมของน้องนิวเวีย ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของเสี่ยเต้ย เป็นผู้จัดการมรดก คาดว่าวันที่ 1 ธันวาหรืออย่างน้อยวันที่ 2 ธันวาทางทนายจะไปยื่นคำร้องต่อศาล ตอนนี้เอกสารครบหมดแล้ว ขาดแต่ใบมรณบัตรเสี่ยเต้ย ซึ่งทางญาติผู้ตายยังไม่เอามาให้ นอกจากนี้เจ๊อ๋อยังเล่าถึงความคับแค้นใจในวันเผาศพเสี่ยเต้ย ให้ฟังได้ว่าในวันที่เผาศพเสี่ยเต้ย ทางตนได้เตรียมของบังสุกุลไว้ทั้งสิ้น 60 ซอง ซองละ 1,000 บาท รวมเป็นเงิน 60,000 บาท เพื่อให้ทางแขกของฝ่ายตนเองที่มีผู้หลักผู้ใหญ่และเป็นคนมาร่วมงานได้บังสุกุล อาทิ นายกอบต.ผู้จัดการธนาคาร และผู้หลักผู้ใหญ่หลายคน แต่ทางพิธีกรซึ่งเป็นญาติของเสี่ยเต้ยกลับไม่มีการเรียกให้แขกฝ่ายตนได้ขึ้นไปทำบังสุกุลเลยรวมถึงตัวเองด้วย นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้ตนรู้สึกไม่พอใจทางญาติของเสี่ยเต้ยคือ บอกว่ารักเสี่ยเต้ยแต่ไม่มีใครบวชหน้าไฟให้กับเสี่ยเต้ยเลยแม้แต่คนเดียว หรือถ้าไม่มีผู้ชายผู้หญิงก็ควรนุ่งขาวห่มขาว ด้านทนายความของเจ๊อ๋อกล่าวว่าการไปเปิดเซฟเสี่ยเต้ยที่ธนาคารนั้น คงเปิดไม่ได้เพราะธนาคารไม่ให้เปิด นอกจากไม่รู้ว่าใครเป็นผู้มีสิทธิ์กันแน่ ซึ่งอาจจะต้องร้องขอต่อศาลเพื่อแต่งตั้งผู้จัดการมรดกก่อน ส่วนคนที่จะเป็นผู้จัดการมรดกได้คือทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดก ก็คือบุตรบุญธรรมของเสี่ยเต้ย คือน้องนีเวีย แต่ตอนนี้ยังเล็กอยู่ คงร้องเองไม่ได้ ดังนั้นต้องให้เจ๊อ๋อซึ่งเป็นผู้ปกครองเด็ก ไปร้องแต่งตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกแทนบุตรบุญธรรม ซึ่งตอนนี้ มีเจ๊อ๋อคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้จัดการมรดกได้ ส่วนพี่น้องและญาติไม่มีสิทธิ์ ซึ่งจะทำได้เร็วที่สุดใน 2 เดือน ขอขอบคุณข่าวจากsiamtopic.com ด้วยครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ